สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็วันที่ เก้า นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดก็มาอยู่ที่ต้นมะขามนะคะ เพราะว่าวันนี้แอดจะมาถวายหมากพลูกับปู่ต้นมะขาม ก็เลยได้ขอจิตอธิษฐานนะคะ จุดธูปเสี่ยงทาย เพื่อที่จะ เอ่อ ขอบุญบารมีจากปู่นะคะ แอดก็ยังไม่ได้จุดธูปเสี่ยงทาย ก็เลยลองจุดดูนะคะ แล้วก็ได้ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ เอฟ ซี อือฮึ สองหนึ่งสี่นะคะ
เจ้าตาเห็นเจ้าก็ได้ล่ะ
ที่แอดได้จุดเมื่อกี้นะคะ เอฟ ซี
ได้แล้วเพิ่งอยากเสียงบัตร คุณจะบ่ได้จังแลนได้ไว้แท้โอ้ดินงามดินหนาดิน
ก็ตอนนี้นะคะลอตเตอรี่เขาบอกว่าจะมาขายอยู่บริเวณนี้ตรงนี้ เห็นว่าบ้านน้องเฟิร์นนะคะ ชอบเลขสามห้าห้าสามแล้วก็สามแปดแปดสามนะคะสำหรับตัวเลขของปู่ต้นมะขามยักษ์นะคะ
ออกมาเด้อนี่อยู่ในแผงนี่ละ
เอ้ยแม่
เอออาต่อยสิได้เห็นแน่มันอยู่ในแผงนี่ละ
ปุ้ย
อ่ะก็ชาวบ้านนะคะ ก็ยังแวะเวียนมา
เป็นปุ้ยโมอดโอ้ยลืมตรงแง่
จุดธูปให้ปู่นะคะ ก็มีหมากพลูนะคะที่จะเตรียมไว้
หน่อย ปุ้ยอด ลืมตรงแง่จ้ะ
นี่ก็จะเป็นธูปเทียน
อดโมน้อยปุ้ยน้อยปุ้ย
นะคะเอฟ ซีก็แวะมาได้นะคะใครที่อยากจะมาขอโชคลาภที่ต้นมะขามยักษ์นะคะ
น้อย แองลืม
งวดนี้เจ้าของบ้านก็
มันเป็นตะเกปุ้ย
บอกว่าจะขอบนใกล้ๆวันนะคะ แต่ก็มีเลขในใจแล้วที่แอดลงให้ เอฟ ซี นะคะ บรรยากาศวันนี้ครึ้มๆนะคะ
คนโอตมาเจ้าบ่อนคุณ
วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ เอ็ดก็มาจุดธูปเสียงทาย ขอตัวเลขให้กับ เอฟ ซี วันนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ได้คุยกับคุณแม่เอียนคนมีเซนส์อีกท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าฝันได้ตัวเดียวกับน้องเฟิร์นเลย เดี๋ยวจะได้พูดคุยกับคุณแม่เอียนนะคะ คุณแม่คะ
จ้า
เมื่อกี้วิ่งไปไหนมาเมื่อกี้
ไปดูบ้านเลขที่เขา
โอ้โห ไปดูบ้านเลขที่
จ้า
แปลว่าฝันได้บ้านเลขที่แน่นอน
เลขที่เขาหนึ่งสามแปดจ้า
หนึ่งสามแปด
จ้า
ฝันว่ายังไงคุณแม่
ก็ฝันว่าที่บ้านเขารำแล้วก็เขาทำกระทงขาย
กระทงก็ถูกไหม
ใช่
โอ้โห <laughs> ไม่
<laughs> เลขหนึ่งสามแปดเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเหมือนกันนะ
ถามไปนะ อือฮะ
ก็อุตส่าห์นะเดินไปนะพอดีเห็นแม่ก็หมดก็เลยได้มากับเขาได้รับแต่ฟองเดี๋ยวแม่
อือฮะ
<laughs> เด้งได้
เดินจะเดินจะกี่เลย
จ้า
อ่ะอยู่ไกลไหมแม่คุณบ้านที่วิ่งไปหาเมื่อกี้นี่
ตรงดังตรงอับต่อตรงนี้เอง
อืม
สู้เดินอ่า
อ๋อ
สู้เดินไปถามเขาถึงบ้านเลยฝันว่าบ้านเขาคนเยอะแล้วเขาก็รำหน้าบ้านแกรำ
มันก็นกกระเตอเละเรื่อยได้จะตก
จ้า
น้องพี่เนาะ
เราเลยน้องพี่น้องสาม
แต่ปนแน่ตัวครั้งชีวิตบายแต่เฮ้ยปืนที่ตามดก
หนึ่งสามแปดบ้านเลขที่
เดิน
จ้ะ
ตามลูก
อือฮึ คุณแม่คะได้เสียงเลขฝันของน้องเฟิร์นไหม
โม่ปนแน่วิบายพองจ้า นายน้องแม่วิบายเวนเตร
ไม่ได้เสียงเลย
เสียง
ตาไว้ก่อนตี
อ๋อ
เสียงเหมือนกัน
เสียงเลขอะไรคะ
ก็เสียงเลขไอ้ อะไร สามห้าอะไรนะ <laughs> แม่ก็จำจำเลขได้แต่ แปดสามเจ็ดนั่นก็เสียง
อ่าฮะ ค่ะ ก็ฝัน
แล้วก็สี่ห้าสามก็เสียง
อ่า ก็ฝันเมื่อคืน
จ้าไปเสียงดูก็ฝันเมื่อคืน
เมื่อกี้เห็นวิ่งกลับมาตื่นเต้นใหญ่เลย บอกว่าเลขตรงกันเลขตรงกัน เออ <laughs> เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดเนาะอ่าฮะหนึ่งสามแปด
จ้าเลขบ้านเลขที่เขาหนึ่งสามแปด
อ๋อสามแปดเนาะที่ก็
เราไปซับกันเจนะรถมันยังตัว
ตัวเดียวกับน้องเฟิร์นเลยนะคะ
มันเต้นเอง
นี่ค่ะ
เห็นบ้านไหนวิ่งไปหาดูจนถึงที่เลยทุกอุตส่าห์เดินไปเลยนะเมื่อกี้อ่ะ
ตัวแม่เด็ก
เดินจนถึงบ้านเขาเลยอ่ะ
อืม
นี่บีดโอ้ยหนูเลยโค้งมาครับดอนอาเปิด
<laughs> เอาไปจังเด้งหนอ
ไว้ตามแม่ก็จะโทษมาเปิดเปิด
อยากรู้เนาะว่าบ้านเลขที่เขาอะไร
อือฮึ
ก็เดินไป ค่ากลับได้มากับแม่สุดา
อ๋อนี่รถตรีโม
อืม
โมเฮ้ย
อ่ะลอตเตอรี่ก็ยังอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
โมยูลเฮ้ยจำเฮ้ย
จ้ะลอตเตอรี่กัน
สามห้าสามแปด อ่าฮะ
แต่แต่เมื่อกี้ว่าจะซื้อเมื่อที่คุยกันเนียงเลยไม่ซื้อเลยสามแปดเข้าไปแล้วกับแม่นี่ไม่มีเลยกับแม่ป้านี่ไม่มีเลยหมดแล้ว
เดี๋ยวผ่านมันเหมือนตั้งแต่สองมือแล้วเนาะ
อ๋อ
แล้วมันมีสองใบเอง เขากวาดไปหมดแล้ว
ตามหาเลขนี้กันนะคะ
พอดีเขาเมื่อกี้ใบเยอะอยู่พอจะคุยกันเนียงก็เลยเข้าไปแล้วไม่ได้ซื้อว่าจะเอาสักสองใบสามแปดกับแปดสามแค่นั้นพอ
ตามหาสามห้า
ไม่นานหนึ่งสามแปดไหนเมียนเนี่ย มีไหม มีบอก
อันนั้นเนี่ยปืนแน่หนูเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็มาอีกดอก เจ้านั่งอยู่นี่
มาอีกดอยก็หมดก่อนไม่เคยได้ทุกที
เจ้ามาอยู่วันนี้แหละ
เจ้าว่าต้องไปเลี้ยงงัวเริ่มเลย
เออเจ้าบ่ต้องไปเลี้ยงงัวดอกเจ้าได้คัก
โอ้ยต้องไปเดี๋ยวก็ไปให้น้ำงัวฮะให้น้ำก็ไปแล้ว
เออนั่งอยู่นี่ลักษณะ
อือฮึ ค่ะ
ตั้งมันเตบัง
เอฟ ซี ก็
ต้องไป
<laughs> ตามหาเลขลอตเตอรี่กัน สามแปด นะคะ ตอนนี้ที่บ้านน้องเฟิร์น บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสาม อ่ะนะคะ เลขอยู่ในใจของ
เออไปชาร์จ
คุณแม่เอียนแล้วก็
เอามาเสียบนี่เลย เอามาเสียบไว้นี่โลด
เอ่อ คนที่อยู่ในบ้านของน้องเฟิร์นตอนนี้นะคะ พี่ป้านาอาที่มาเล่น แล้วก็มา ถวาย ธูปเทียน
ได้เรียกใบที่เฮ้ย
ของหวานเหรอ
หมากพลูกับ
ตรองก็ตรัวก็ใบเอาตึกติดเฮ้ย
ปู่ต้นมะขามยักษ์นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะไปติดตามต่อนะคะ กับตัวเลขของ
ตัวตาตู้เย็นเจ้าเด้จอแหละ
น้องคนมีเซนส์นะคะเดี๋ยวติดตามคนมีฝันนะคะ
ไว้อย่างเนาะเขาก็กินพอแล้วแล้ว
เอฟซีสวัสดีค่ะ
จ้า